กับ ผู้ควบคุมเครื่องเสียงด้วยนะครับ
ค่ะ ตามด้วยโรงเรียนบ้านขนาดมอญนะคะโอ้ยนำโดยท่านผอ.พกางามบุญศรีนะคะและท่านรองผอ.ประจวบบุญเจริญค่ะ
นี่สวยอลังการมาก
ค่ะ
เหมือนนางแบบมืออาชีพเลยนะเห็นไหม
สโลแกนของท่านผอ.แซวได้ไหมคะเนียงละออกรอบประไดนะคะบอกอย่างนี้นะคะ สวยมาแต่ไกลเลยนะคะ
ครับโจทย์จะหนักเลย
ใช่นะคะ
โดยการรอยยิ้มรอยยิ้มสยาม
ถ้าไม่ มีรอยยิ้มนี่เราจำไม่ได้นะคะ
ครับ
เป็นการพาท่านรองมาเปิดตัวเลยนะคะเพราะท่านรองนี่เพิ่งมา
มาย้ายมา
ใช่ค่ะ
บรรจุใหม่ใช่ไหมเป็นรองคนใหม่
ก็ ใช่ค่ะใช่เพิ่งมาเลยนะคะมาเปิดตัวนะเป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงด้วยนะเพราะท่านรองเนี่ยจบด้านดนตรีมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
งามสง่าด้วยชุดผ้าไหมงามๆของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมดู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 เห็นไหมอ่ะเห็นไหมน่ะรู้นะคิดอะไรอยู่พรุ่งนี้ต้องได้ขั้นใช่ไหม พรุ่งนี้ได้กี่ขั้น
โอ้โห FC รับเสียงปรบมือนะครับซึ่งเป็นกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบของเรานะครับที่ เสียสละเวลาในค่ำคืนวันนี้มาเดินให้พวกเราได้ชมกันนะครับ
ครับผม นี่มาจากขนาดมอนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เอ่อ นะฮะ ทางนี้เป็นน้องสาวเราครับแต่ส่วนทางนู้นเป็นน้องชายครับเฮ้ยเดินมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับ ไม่ธรรมดาครับเขาครับ เขาชื่อววรครับ อือหือ เขาบอกว่าให้รีบกลับเร็วๆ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 เขาบอก วันนี้นะครับ
ครับพอดีเราไม่ได้มาขอค่าน้ำมัน เรามาขอค่าอะไรนะ
โอ้โหครับนี่คือคนสวยประจำโรงเรียนของเรา
ข้างหลังก็ถ้าบังก็บอกเราสองคนได้นะครับ
นะฮะ โอ้โหครับ ไอคนนั้นไม่ธรรมดาครับโอ้โห
ข้างหลังถ้าบังนะคะก็ขยับออกจากเราได้เลยค่ะ
มาทางนี้ครับโอ้โห
อ๋อให้ขยับเลยใช่ไหม
ใช่บอกเราได้แต่เราไม่ขยับนะคะ
<laughs> ใจร้าย
ขนาดมอนนะครับหกคนนะฮะวันนี้ไม่ธรรมดาครับ
สองท่านที่ลงมาก็จะเป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านขนาดมอนนะครับ
ใช่ค่ะเป็นโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนค่อนข้างเยอะนะคะ
มาอีก
ครับ
ประมาณ
แล้วครับ
400กว่า
ครับ
ที่ข้อมูลล่าสุดเพราะฉะนั้นนะคะ
โอ้โหครับ
เราเลยยังต้องวนอยู่ในขนาดมอญอยู่นะคะ
โอ้โหครับเด็กๆของเราก็จะมอบดอกไม้ให้เพื่อนเขาให้ครูเขา
แฟนคลับเยอะคุณครูใจดีแน่ๆเลย
อืม อือหือ โอ้ครับ
สโลแกนของเราโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน ยังไงคุณครูทุกโรงเรียนก็
<laughs>
มาทำหน้าที่เรา
สวยงามครับค่ำคืนนี้ครับโอ้โหครับมีการจุดพลุต้อนรับครับ นี่ก็ยังอยู่ในขนาดมอนอยู่ฮะ
โอ้สีสวยมากเลยนะคะ เข้ากับนางแบบเลยค่ะ เอาพี่บุตรอยากได้ชุดนี้ใส่ทำงานได้ไหม อ๋อแสดงว่าไม่ให้ใส่ใช่ไหมแบบนี้
เสียดาย
นะคะ
ไม่ดอกไม้
โชว์เดียวเลยค่ะ สวยไปเลยนะคะ คนเดียวนะคะ ท่านผอ.ยืนอยู่ข้างหลังนี่ drop ไปเลยค่ะ <laughs> เนียงละอกรอบใดนะคะฉายา สโลแกนนะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาของชมรมเรา
ครับ
นะชมรมอะไรไม่บอกนะคะ ไม่บอกค่ะ วันนี้นำคณะครูมาหมดโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ นะคะ ขนาดมอนนะคะ
ดีนะที่เราปูพรมให้เดินตามปกติแล้วถ้าเดินตรงกลางมันจะเป็นโต๊ะสองตัวมาคู่กัน
อบต.ตาตุ่มนะคะ
เนียงเนียง
ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในโซนของโรงเรียนนะคะ
ไม่ใช่ เด็กจะให้ครูคนไหนเราจะตั้งกล้องรอ นะ
สวยสง่าไหม
เรายังไม่ยอมกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณครูก็ไม่ยอมเจ้าหน้าที่เรานะคะ เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ ทุกคนจัดเต็มค่ะสำหรับงานนี้นะคะ คู่ต่อไปนะคะมาแล้วนะคะ ค่ะ เป็นตัวแทนจากโซนที่1นะคะ โซนของตัดแรวทับดับ อ๋อค่ะ
ต้องประคองร่างกายตัวเองให้ดีๆนะครับ
ตัวท่านจะสั่นใช่ไหมคะตัวเวทีจะสั่นหรือสั่นกันทุกคน
ของคนนี้ก็คือ สวัสดีครับของคนนี้ก็คือบวนนะครับบวรนะครับ คนนี้คือน้องใหม่นะฮะคนสวย ประจำโรงเรียนวัดขนามอนนะครับ คนนี้น้องประกามาศครับผม โอเคครับคนนี้ก็คือ น้องตูนของเราครับคนหล่อครับ โอเคครับโอ้โหมีการมอบแล้วนะครับ
ค่ะและเราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานนะคะ
มอบแล้วครับโอ้โห ไม่
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ
แต่ละคน
มีการมอบดอกไม้นะครับ มองกล้องครับ อย่าลืม
เอาใหม่ทำท่าส่งให้ใหม่ด้วยเร็วๆ
เอ๊ะทำไมจะต้องใส่
เอาทำท่าส่ง
ทำไมจะต้องใส่แมสด้วยนะครับ
ไม่ไม่นู้นให้ใหม่อ่ะเออเอาใหม่ทำท่ารับลูกโอเคหนึ่งสองสาม
ให้บวนด้วย ครับธรรมดาครับโอ้โหนี่น้องมุกของเราครับ
ค่ะ
พ่อชื่อสำราญครับ จันทสุขครับ นี่ก็คือท่านรองของเราครับ
แล้วเราจะเข้าสู่
ท่านรองเอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ยโอ้ท่านรองของเรานั่นเองครับ ตอนนี้ไม่ใช่หน้ามานะครับ เป็นแขกผู้มีเกียรติมามอบให้โดยเฉพาะนะครับ ก็อย่าลืมไปทางนู้นด้วยนะครับ ให้คุณผอท่านผอคนสวยของเรานะครับ
เรียนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุม
เยี่ยมมากครับ อย่าลืมนะครับ
โครงการ
เพจโรงเรียนบ้านขนาดมอนนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมเป็นอย่างยิ่งที่กรุณา
นี่น้องสาวเราครับ
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
นี่ทางโน้นนะครับ น้องกุ้งครับ น้องกุ้งไม่กินปูครับ
ของดีบ้านฉันวัฒนธรรมบ้านเรา
ส่วนนี้ก็คือน้องมุกครับ
ประจำปีงบประมาณ พศ
น้องปุ๊กครับโอ้โห
2567 ในวันนี้
อันนี้ก็รูปไอ้หนุ่มรูปหล่อครับน้องปุ๊กครับ
โครงการในวันนี้ได้จัดขึ้นเนื่องจากว่าในพื้นที่ตำบลตาตุมนั้น
น้องสี่ครับย้ายมาใหม่ครับ
มีศิลปวัฒนธรรมอันดีงาม ควรแก่การอนุรักษ์และสืบสาน
โอเคครับ
ประกอบกับมีตลาดชุมชนในทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี มีประชาชนมาซื้อของเป็นจำนวนมาก
อย่าลืมนะครับ
ทั้งใน
โหวตให้โรงเรียนบ้านขนาดมอนเยอะๆนะครับ
โดยการจัดกิจกรรม
เลิฟทุกคนครับ
จัดตรงกับวันพฤหัสศิลป์บ้านตาตุม และบ้านเสรีพัฒนา โซนที่ 3 ประกอบด้วย บ้านขนาดมอนตะวันออก บ้านตะเมา บ้านขนาดมอนและหนึ่งการแข่งขันประเภทนักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 5 ทีม 2. การแข่งขันส้มตำลีลาประเภทนักเรียน
ตอนนี้นะฮะ <laughs> พิธีเปิดงานครับ จุดพลุครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้นะครับท่านรองครับก็ได้รับมอบเกียรติบัตรกิตติมศักดิ์เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเขาก็จะเป็นคิวของน้องปุ๊กน้องมุกครับ
เดินลงมาด้านล่างเลยนะคะ ค่ะท่านคณะครูจากโรงเรียนบ้านขนาดมอนนะคะ
อืม
ค่ะ ค่ะตามด้วยคณะครูจากโรงเรียนบ้านปวงติ
โอเคนะครับ
ค่ะรับต่อเนื่องเลยนะคะ
โอเคครับ
ตาตุมค่ะ
เรียบร้อยครับ
ผอ.เรามาแล้วนะคะรีบถ่ายรูปค่ะยศบุญเยี่ยมนะคะท่านผอ.จากคณะมอญพิทยาคมนะคะ คณะมอญพิทยาคมนะคะท่านรองถนัดสมาธิกุลค่ะ นันทาเชื่อมทองค่ะ
โอ้ครับท่าน โอเคนะครับ
นะคะ
โอเคครับ
มีคนบอกข้างหลังมาว่าสวยหล่อนะคะ
โอเค
ถ่ายเองนะ
ได้แล้วได้แล้ว
งานให้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ
นะคะเราก็จะเข้าสู่การแสดงนะคะเป็นการแสดงของน้องๆจากเป็น cover dance และ To be number one นะคะ เตรียม
โอเคครับ ครับเรียบร้อยครับ
แล้วนะคะรวมถึงคุณพี่บุตรด้วยนะคะ
เป็นขนาดมอญพิทยาคมแสดงเสร็จเราก็จะมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
มาแล้วนะคะ การทั้งสองรายการประจำจุดได้เลยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะยืนชมเมื่อนั่งนะ
ได้ครับ
หุ่นคลุ้งแน่นอนนะคะ
ตอนรอบส้มตำ
โอเคครับ
ลีลานี่ หลังเพลงลูกทุ่งนะคะ เริ่มจากโซนที่ 3 ก่อนนะคะ เป็นโซนที่ 3 นะชื่อทีมว่านะคะ ขนาดมอนตำเมา แล้วก็ขนาดมอนใต้นะคะ
ครับ
นะคะ
ก็ไปติดต่อกับ เราใช้เวลาก็นานนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่นานๆก็ถือว่าคืนความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว
โอเคครับ
ตกนะวันนี้
ค่ะ รูปละ3 ขวดนะคะมี
โอเคครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านที่ซื้อดอกไม้ครบ 100 บาทจะได้จับฉลากตอนท้ายนะคะ
เดี๋ยวครับ
ให้กับผู้โชคดีนะครับให้อยู่
แต่
โอเคครับ
ในงานเท่านั้น
เลยนะคะ
อือหื
หรือหาผู้มายืนยันให้ได้
อ
และเราก็จะสงวนสิทธิ์ให้แก่
มองครับมองทั้งครอบครัวครับ
ให้
ท่านผู้ใหญ่ครับ
ถ้ามีหลาย
ครับ
ค่ะขอบคุณท่าน